สวัสดีค่ะ ครูเชอรี่ ยานีเหล่าวิริยรัตน์ครูสอนละครสร้างสรรค์สอนการแสดงที่ Indelible Footprints ค่ะ
สวัสดีค่ะครูมุกค่ะณัฐยาจังไพโรจน์ค่ะนักจิตวิทยาเด็กที่ Indelible Footprint ค่ะ
นี่เราสองคนมารวมตัวกันเมื่อชาติต้องการนะคะ
อีกแล้วค่ะ
คอนเทนต์นี้มาเพื่อทุกๆคนต้อนรับปีใหม่
อือหือ
2021 ที่มาพร้อมกับโควิดระลอกใหม่
ระลอกใหม่ไม่ใช่ระลอกสอง
<laughs> ด้วย timing ตอนนี้ทุกคนเริ่มรีวิวชีวิตตัวเองแล้ว
อ่าฮะ
หลายคนก็บอกว่าชีวิตเนี่ยเหมือนซีนตอนจบในหนังเรื่อง Parasite เหมือนจะเป็นงานวันเกิดแบบว่าจะเป่าเค้กดีๆอยู่แล้ว
อ่า
Celebration หายนะภัย
คือผ่านเข้ามา
ก็ได้คืบคลานเข้ามานะคะเราก็เลยจะชวนทุกคน
ใช่ อือหือ
คุยกันเรื่อง New Year Resolution เนี่ยแหละกับ
ใช่ อืมอืม
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือเรื่องของโควิดที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในชีวิตเรา
ค่ะ โควิด อืม
ตลอดทั้งปีเลย 2020 ที่ผ่านมา
ถูกต้องรีวิวย้อนกลับไปปี 2020 ก็คือต้องมีโควิดนี่แหละอยู่ในชีวิตของทุกคน
ถูกค่ะ
ค่ะ
เราล้วน เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เพื่อนร่วมโลก
กันมาในปีที่ผ่านมา
นะคะ ครูรี่ไปเจอคอนเทนต์หนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเทปนี้เลยเป็นคอนเทนต์จากเพจ
อือหือ อ่า
The Potential เพิ่งโพสต์วันนี้เลยวันที่
ค่ะ
23 ธันวาคมนะคะนำทีมโดยบรรณาธิการพี่โจกิติรัตน์ปลื้มจิต
อือหือ
ซึ่งเป็นเพื่อนครูรี่เอง
ค่ะ อ๋อโอเค
ชื่อว่า End Year Reflection for New Year's Resolution 7 ขั้น
อือหือ อือหือ
เราได้แรงบันดาลใจจาก
อืม
ขั้นตอนที่พี่โจเขาขึ้นโพสต์เอาไว้
ทั้งหมด ก็เลยจะมาชวนทุกๆคน
ชวนทำ
ทำด้วยกันซึ่งดีมากๆแบบมันเป็นการ reflect ทั้งปีก่อนที่เราจะไปปี 2021นี่แหละเดี๋ยวกลับมารีวิวกันนิดนึงก่อนเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ คราวนี้เดี๋ยวเราเข้าขั้นตอนกันเลยดีกว่า
โอเคโอเคได้ค่ะ
นะคะ
ก็7ขั้นนะคะก่อนจะไปทำอะค่ะก็มีอุปกรณ์นะคะใครมีสมุดโน้ตสมุดบันทึกสมุด journal อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ของตัวเองได้เนาะหรือใครที่ไม่มีก็ง่ายๆค่ะก็คือใช้กระดาษสะดวกแล้วก็เก็บซ้อนๆเอาไว้ได้แล้วก็พับ3ทบซึ่งฟูดี้
ดิฉันแอบพับไว้แล้วซึ่งไม่เท่ากันด้วย
พับไปแล้ว
เหมือนพับจดหมาย
ใช่เหมือนพับจดหมายเด็กๆอ่ะก็พับได้นะคะไม่ต้องเท่ากันหรืออะไรทบ
ใช่ แค่ให้เป็น3ช่องนะคะ
ปากกานะคะถ้าแนะนำก็แนะนำ40ถ้าสมมติว่าเราอยากจะแบบเก็บเอาไว้
เราเอาไปคลิปไว้ที่กำแพงผนังห้องเราเพื่อรีมายตัวเองตลอดทั้งปีก็ได้นะ
ปักหมุดก็ได้ ค่ะ เริ่มจากเขียนหน้าที่1ก่อนเริ่มเขียนจากตรงนี้นะคะสิ่งสำคัญที่เราตั้งใจทำในปีที่ผ่านมาคืออะไร
นึกย้อนไปตอนต้นปี 2020 นิดนึงเนาะที่ตั้งหมุดตั้งเป้าเอาไว้ของตัวเอง
ใช่ใช่ หลายๆคนจะชอบเขียนใน Facebook ลองย้อนกลับไปดูก็ได้ค่ะ
ลองรีวิวนะคะ
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของลดน้ำหนัก
นี่ไงกำลังเขียน
<laughs> แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้ list เอาไว้ในตอนต้นปีนะคะแล้วก็อยากทำไปด้วยกันเขียนเลยก็ได้ว่าที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรไปบ้างว่าเรากำลังจะทำหรือไม่ได้ทำแต่ว่ามันอยู่ในหัวอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
list ออกมาได้เลยค่ะ
ให้ครูยกตัวอย่างไหมคะมี4ข้อมี4 ข้อที่ตั้งเป้าเอาไว้เมื่อต้นปีนะคะอันดับหนึ่งก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายลดน้ำหนัก เริ่มทำตอนต้นปีเริ่มทำไปงานวิ่งวิ่งสร้างเมืองเมื่อต้นปีเนาะก็งานเดียวเลยงานวิ่งที่เหลือคือไปส่งน้องวิ่งตัวเองกลับไปนอนอะไร
เออ ค่ะ อย่างน้อยก็เลยรู้สึกว่าเราสนับสนุนให้คนออกกำลังกาย
สนับสนุนน้อง2ก็คือแต่งงานก็คือณตอนนี้คือยังไม่สำเร็จ
<laughs> อะไรก็ได้ ใช่อะไรก็ได้เลยที่แบบ
3เพิ่มรายได้ให้ตัวเอง4คือเริ่มทำ online content
list เสร็จแล้วนะคะไปที่ข้อที่2ยังคงอยู่ในหน้าแรกนะคะ
list เสร็จแล้ว หน้าแรกยกตัวอย่าง
ยังอยู่ใน เราลองหลับตาแล้วก็นึกไปตามข้อที่เราเขียนนะคะว่าเราได้ทำตามที่เราตั้งเอาไว้หรือเปล่า ค่ะหลังจากนั้นก็
ค่ะ
เช็คค่ะ
เช็คถูก
ในข้อที่เราได้ทำ
แล้วมี2อัน
พอเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเห็นแล้วว่าอันไหนที่เราได้ทำแล้วก็อันไหนที่เราไม่ได้ทำ
เช็คไปแล้ว
เนาะไปที่ขั้นที่3ค่ะทีนี้เราจะย้ายจากหน้าที่ 1 ไปที่หน้าที่2นะคะอาจจะเขียนหัวข้อไว้นิดนึงว่าสิ่งที่เราได้ทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เอาสิ่งที่เราเช็คไปเมื่อกี้ไปไว้ที่ข้อ2มันมีอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราพอใจเราภูมิใจกับมัน
หน้าที่ 1 ค่ะ
นะคะแล้วก็มีใคร คอยสนับสนุน ที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะคะ และ มีอะไรที่เกิดขึ้นหรือว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
ตัวอย่างของสิ่งที่ติ๊กไปเนาะ
อือหือ
มันมี2เรื่องคือเรื่องแบบเพิ่มรายได้ให้ตัวเองกับเรื่อง
ค่ะ
ทำ online content เอาเรื่อง online content แล้วกัน
อืม
คิดมานานมากว่าจะทำหลายปีมากแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำสักทีแต่พอโควิดมา
อือหือ อ่าฮะ มีโควิด
มันเร่งรัดเวลาเราเลย
ให้ทำเดี๋ยวนี้เลย
ต้องทำเดี๋ยวนี้ภายใต้เงื่อนไขที่โคตรจำกัดช่วงเมษาพฤษภามิถุนาเรายังกักตัวอยู่ดังนั้นทีมอยู่ที่บ้านตัวเองเราก็ใช้ซูมในการทำงาน
อืม ค่ะ ค่ะอืม
การทำ production online theater นะเมื่อต้นปีที่ทำนะคะมันประกอบด้วยก็คือมีโอกาสคือมีกัลยาณมิตรบอกข่าวสารเรื่องการขอทุนทุน
อือหือ อืม อืม ค่ะ
นั้นของสสส.
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็รวดเร็วมาก
อ่า
ลี่ใช้เวลาแบบคืนเดียวในการเขียนโครงการ
โครงการอืมอ่า
ในการยื่นขอทุนอย่างเงี้ยนะคะ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็เอาได้
อ่าอ่าอ่า
ได้ก็ลุยทำเลย
ค่ะซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากอืม
กลายเป็นว่า ช่วงกักตัวโควิดยุ่งเด้อชีวิตยุ่งเหยิงอยู่ในบ้านนั่นแหละ
อืม
ต้องแบบเตรียมนั่นเตรียมนี่
ประชุม3 ทุ่ม
โอ้โหประชุมกัน3 ทุ่มซ้อมละคร 3 ทุ่มถึง5 ทุ่มเราก็รู้สึกว่าทึ่ง
<laughs> ประชุม3 ทุ่ม เออ อืม
ในตัวเองในเพื่อนร่วมทีมอย่างเงี้ยนะคะที่เอ้ยทำจนสำเร็จเว้ยแล้วผลตอบรับก็
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า ดี
ดีนะคะ
ค่ะพอมีวิกฤตเราก็ได้แบบเริ่มต้น
ใช่
เนาะ
ใช่
เรารู้สึกภูมิใจที่ทำเรื่องนี้ได้แล้วเราก็พอใจ
พอใจ
แล้วก็มีกัลยาณมิตรเนี่ยเขาก็จะมีข้อที่ว่ามีใครที่เป็นคนสนับสนุนเราก็จะมีน้องที่มาบอกข่าว
น้องที่บอกข่าว
แล้วก็มีทีมงานที่ช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือสิ่งที่มันเป็นท้าทายอะไรที่มันมาแบบท้าทายเราก็พวกเวลา
ใช่ ใช่
ต่างๆความกดดันหรือความที่มันต้องทำเดี๋ยวนี้
ความต้อง social distance
ด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้
ค่ะพอไปหน้าที่3
โอเค
เราก็จะเอาอันที่ไม่ได้ติ๊กค่ะมาใส่แล้วเราก็ลงมาเขียนข้างล่างว่า
หน้าที่ 3
เพราะอะไรเราถึงยังทำไม่สำเร็จเช่นพวกอุปสรรคต่างๆใช่ไหมคะมันจะมีสิ่งที่เราอยากปรับปรุงด้วยว่าที่มันยังไม่สำเร็จเพราะเรายังไม่ได้ปรับปรุงอะไรเราอยากปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของคุณลี่ก็มี2เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องออกกำลังกายเนี่ยแหละเนาะเหตุก็คือเราก็ยังไม่ได้ตระหนักกับมันน่ะตัวเองเคยลดน้ำหนักมาหลายรอบมันเกิดความเปรียบเทียบเลยแหละเห็นชัดว่า
อืม ค่ะ
อ่ะตอนนั้นเราโฟกัสจะเอาก็แบบ
ลงนะ
ได้ แต่อันเนี้ยไม่ได้โฟกัส
ค่ะ
เหมือนใจมันไปโฟกัสกับไอ้หน้าสองเนาะ
อ่าฮะ
การเคลื่อนไหวคือการอยู่ในบ้านเนี่ยนะมันเคลื่อนไหวน้อยมากอะวันหนึ่งอะนะคะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
อาหารอีกก็ตามใจตัวเองอ่ะรู้สึกว่าเหนื่อยและอดนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เสริมนิดนึงก็คือ
ค่ะ
เวลาที่เราทำตัว New Year Resolution ในปีหน้าค่ะเราอาจจะจัดหมวดหมู่ ที่เวลาเรา
เออ
list 1 2 3 4 5บางทีมันอาจจะไม่ได้จัดหมวดหมู่ ถ้าสมมติว่าปีหน้าเรามีการแบบ
เออ
list แล้วเราลองปรับจัดหมวดหมู่เราก็จะเห็นชัดว่าสุขภาพก็สำคัญนะพักผ่อนก็สำคัญเรื่องพัฒนาตัวเองก็สำคัญนอกจากเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ส่วนเรื่องแต่งงานไม่มีอะไรเลยค่ะโควิดแล้วก็ปิดเมืองแล้วก็แฟนเดินทางมาจากต่างประเทศไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าใครก็ตามที่บ่นว่าคิดถึงแฟนนะคะคุณก็คือมีเพื่อน มันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้อะก็ใช้เครื่องมือ device ที่มีก็คือวิดีโอคอลนั่นคือใกล้ชิดที่สุดแล้วก็ทำใจยอมรับในเงื่อนไข มันก็เป็นบททดสอบความมั่นคงภายในใจของเรา ว่า ระยะทางไกลขนาดนี้เราจะมั่นคงแค่ไหนอะไรอย่างนี้เรื่องนี้มันรอดมันไม่ทุรนทุรายเลยเพราะบ้างาน
อ่า ค่ะ ขั้นที่5
ค่ะ
เขาชวนกลับมาให้เรารีวิวถ้าเราอยากจะบอกอะไรกับตัวเอง เราจะบอกอะไร นะคะอาจจะเขียนลงไปหรือไม่เขียนลงไปก็ได้จะเดินไปบอกตัวเองในหน้ากระจกก็ได้หรือว่าจะโน้ตเอาไว้ต่างหากเป็นโพสต์อิทแปะ
ก็ได
ที่ในห้องก็ได้นะคะเป็นอะไรก็ได้คำชมคำปลอบคำสารภาพให้กำลังใจ
้ สิ่งที่อยากจะบอกกับตัวเองก็คือเชอรี่ยอดเยี่ยมมาก ทั้งที่มีโควิด แต่เธอก็ผลิตงานได้มากกว่าที่เคยเป็นมามหัศจรรย์ระลอกใหม่มาก็จัดไปให้สุดเลย
อ่า
ปี 2020 เนี่ย ดิฉันทำอะไรเยอะมากจริงๆอะ
อ่าฮะ
ไม่ห่วงใยสังขารตัวเองเลยในจุดนี้
อืม
<laughs> อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องสารภาพกับตัวเองว่าโอเคดูแลสังขารเพราะว่า
อ่าอ่าอ่า ใช่
สังขารฟ้องจริงๆปีที่ผ่านมา
ขั้นต่อไปเลยเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคเขาบอกว่าเราสามารถวาดรูปก็ได้จะเขียนก็ได้เหมือนอยากให้เราทบทวนจริงๆว่าเป้าหมายเราหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นมีอะไรบ้างถ้าเป็นไปได้ก็คือกำหนดระยะเวลาเช่น
อืม อืมอืม
1 ปีถัดไปเราจะเป็นยังไง5 ปีถัดไปเราจะเป็นยังไง
อือหือ
10 ปีถัดไปเราจะเป็นยังไงถ้าใครถนัดบันทึกหรือถนัดอักษรก็เขียนใครถนัดวาดภาพก็วาดภาพ
ในทางอาชีพอ่ะมันเดินมาตามอย่างที่คิดทุกอย่างเลย ทุกวันนี้ก็ได้ทำในสิ่งที่เป็น passion และเป็นอาชีพด้วย สอนละครแล้วมีทีมที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คิดต่อในอีก10 ปีข้างหน้าเรื่อง learning space ที่เคยคุยกับแฟนเนาะ
ค่ะ
ให้มันเป็นบ้านเป็นอะไรของตัวเองไปด้วยอ่ะพื้นที่ที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตคู่
อืม ค่ะค่ะ
ของตัวเองเนาะ
ค่ะ
การส่งต่อความสามารถของตัวเองทางวิชาชีพเนี่ยให้เด็กรุ่นใหม่ต่อไปนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งสุขภาพที่แข็งแรง
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ต้องแบบ
ใช่
ยืนระยะต้องทำงานเรื่องนี้จริง
ก็คือจริงๆไม่ต้องรอ ทีนี้หน้าสุดท้ายพอดีนะคะก็จะเข้าที่ขั้นที่7พอดีเลยนะคะ
ๆค่ะ อืม
ขั้นที่7เนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราไปถึง ในหน้าที่ผ่านมาเมื่อกี้เช่น ใครคือเพื่อนที่จะสนับสนุนให้เราสำเร็จได้บ้าง
อืมอืมอืม
เป็นเพื่อนร่วมงานเป็น
อือหือ
พ่อแม่เป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นแล้วก็มันมีอันนี้ด้วยนะ เสียงภายในของเราที่ อาจจะมาขัดขวางเป้าหมายเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่แล้วเราชอบมีแบบความคิดที่แบบมันทำให้เราไม่เติบโต list ออกมาแล้วเราก็จะได้แบบค่อยๆเคลียร์มันออกไปถ้าเรา list ออกมาได้แล้วเราจะบอกเสียงในหัวเราว่า มันมีพลังงานหรือว่าแหล่งตรงไหนบ้างที่จะ support เราแล้วก็พาเราไปสู่เป้าหมายนั้นเป็นอะไรก็ได้เลยที่เรารู้สึกว่ามันคือพลังงานที่เราจะไปชาร์จ
อ่าฮะ
มาได้อย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นหนังสือที่เราอ่านหรือเราอาจจะไปเป็นเข้าเวิร์กช็อปพัฒนาตัวเองได้คุยกับเพื่อนได้คุยกับ
อือหือ
ใครก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดแรงบันดาลใจหรือแม้กระทั่งไปนั่งเฉยๆที่ทะเลก็ได้ หลังจากที่เราเขียนเสร็จหมดแล้วนะคะ
อือหือ
จะพับก็ได้เนาะหรือว่าจะแบบปักเอาไว้บนบอร์ดก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พลิกกลับมาดูได้
อือหือ
เนาะถ้าใครมีสมุดก็อาจจะเขียนไฮไลท์หรือว่าแปะไว้นิดนึงว่าอันนี้เป็นเรื่องอะไรกลับมาอ่านดูอย่างเงี้ยนะคะทั้งหมดเนาะเดี๋ยวเรา
อือหือ ค่ะ
อธิบายว่าพอทำแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
เออ พอทำเสร็จแล้วนะทุกคน มันก็เห็นภาพชัดขึ้นบางทีเราคิดอยู่ในหัวอย่างเดียวเนาะแล้วเราไม่ได้เขียนออกมาเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ใช่
มัน วนเวียน แล้วมันไม่ได้แยกหมวดหมู่อันนี้แยกหมวด
อืม
ให้มันชัดเจนขึ้น
ค่ะ
เห็นกับตาตัวเองเขียนมันออกมาเนี่ย
ค่ะ อืม
เพราะมันหลายประเด็นมากในสิ่งที่เราทำแค่6ช่อง
ใช่ค่ะอืม
เนาะ เรื่องเป้าหมายปีที่แล้วแล้วก็วิเคราะห์เรื่องที่มันประสบความสำเร็จวิเคราะห์เรื่องที่ไม่ประสบความสำเร็จมันคือการวิเคราะห์และคลี่ออกมาให้เห็น
อืม อืม ค่ะ อืมอืม
มีจังหวะที่แบบชื่นชมตัวเองหน่อยเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะอันนี้สำคัญนะว่าข้อนี้สำคัญตรงที่อ่ะเขียนมาแล้วแล้วยังไงต่ออ่ะเสร็จแล้วมันต้องมีการพูดคุยกับตัวเอง
เนาะ
ด้วยเหมือนกันว่าที่เราทำมาดีแล้วหรือยังต้องเติมตรงไหนยังไงบางทีเราอาจจะ ให้คนอื่นพูดซะเยอะแต่ว่าเราไม่ได้กลับมาคุยกับตัวเองเสียงภายในของเราอะค่ะที่มันสำคัญกับตัวเรา
ค่ะ
เรามีเสียงนั่นเองนะแล้วเราก็จะบอกเสียงของเรายังไงด้วยคือคุยกับเหมือนคุยกับตัวเองนั่นแหละ
คุยกับตัวเองซึ่งดีมากเลยอันเนี้ย
ใช่ ค่ะ
ที่ชื่นชมตัวเองได้ทบทวนเป้าหมายที่แท้จริงในที่เนี้ยคือมันไม่ใช่แค่เป้าหมาย
อืม อือหืออือหือ
2021 อะแต่อันเนี้ยมันคือสิ่งที่อยากได้จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบอะไรที่ระยะสั้นเนาะเพียงแค่ต้องซอยระยะการทำมันอะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ อ่า จริงๆมุกเห็นหลายๆคนอะค่ะโพสต์ใน Facebook รีวิวซึ่งดีมากแล้วเขาเขียนยาวมากจริงๆอะกลัวจะแบบรันกลับไปแล้วมันไกลอย่างเงี้ยเนาะเขียนเป็นกระดาษแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งในกระดาษเนี้ยแล้วเราเก็บไว้ดูเอง ยิ่งดีบางครั้งเวลาที่เราพิมพ์แม้กระทั่งเราพิมพ์ในโทรศัพท์มันจะไม่ได้ฟีลลิ่งเหมือนที่เราเขียน
ใช่
เพราะว่าการที่เราขยับนิ้วมือหรือว่าการที่เราจับดินสอสมองเราจะมีการทำงานมันจะมีกระบวนการคิดแล้วก็การที่เรากลั่นกรองอะไรบางอย่างคุณ
ขอบคุณ The Potential ด้วยนะคะทีมบก.นะคะนำทีมโดยพี่โจกิติรัตน์ปลื้มจิตนะคะ
กล่าว ค่ะ ค่ะดีมากเลย ค่ะ
ดีมากลองทำแล้วเลิศแล้วก็ยืนยันเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
ลองทำ New Year Resolution ของตัวเองนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปทำบ้าง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะโควิดระลอกใหม่เราก็อาจจะเอาข้อนี้มาคิดด้วยว่าในเมื่อมันมีปัจจัยภายนอกแบบนี้
ค่ะ อือฮึ
แล้วเราจะผ่านมันไปได้ยังไงมันเรียกร้องความคิดสร้างสรรค์มันเรียกร้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
resilience ที่เราเคยทำงานร่วมกันในประเด็นนี้การแบบพลิกตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
กลับลำว่า
ใช่
จะต้องประสบความสำเร็จอะแต่มันต้องยืดหยุ่นอะ
อือฮึ
มันต้องหาวิธีใหม่อะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเสริมแรงฮึบๆผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
ค่ะ อือฮึ
ยังไงเราก็เผชิญเรื่องนี้กันทั้งโลกเราก็ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยเนาะ
นะคะ ค่ะ วันนี้ก็
ลาไปก่อน
<laughs> ได้
<laughs> พบกันใหม่นะในคอนเทนต์หน้านะคะ
ได้ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ